สองหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้มา Skechers ค่ะ
ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นมาก
เพิ่งเคยสัมสื่อสองคนครั้งแรกนะคะเนี่ยใช่
จริงค่ะ
เอาไม่เคยเหรอครั้งแรกเลยเหรอ
จริงเหรอ ไม่เคยเนาะ ไม่เคยค่ะไม่
ฝากตัวด้วยนะคะ
อ่ะพูดถึงเรื่อง Skechers ก่อนวันนี้เป็นไงคะกับช็อปใหม่โฉมใหม่ช็อปใหม่
ค่ะก็
ใช่ช็อปใหม่ที่เมกะบางนาเนาะ
ใช่ค่ะ แบบว่าเปิดช็อปใหญ่มากๆเลยค่ะ ที่แบบ corner ที่ชั้นสองตรงนี้เลย
อืมเป็นไง
แล้วก็มาพร้อมกับคอลเลกชัน
ใช่ คอลเลกชันใหม่ค่ะ Skechers Street Shadow ค่ะ
Skechers Street Shadow ใช่ วันนี้ก็ใส่มา
Total Look ของพวกเราเป็นคอลเลกชันใหม่เลยค่ะ
เธอ
เอออ่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้ได้สวมใส่รองเท้า Skechers แล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
หนึ่งคือใส่สบายมาก
ใช่ค่ะ แล้วสองคือ ดี ไอ วาย ได้
ใช่ เก๋ได้ด้วยมือเรา
เหมาะกับสาว Gen Z
สาววาย ทู เค เราอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ ก็คือแบบว่าเราสามารถ ดี ไอ วาย ใส่ลูกปัดที่เป็นชื่อได้ค่ะ
ค่ะ
สามารถมอบให้แบบเป็นของขวัญให้เพื่อนให้แฟนให้พ่อให้แม่ได้ค่ะ
อืมอ่ะนอกจากรองเท้ามีเสื้อผ้าเสื้อผ้าด้วย
ใช
ใช่ค่่ะ
เป็นไงบ้าง
ของของหนูก็จะเป็นเสื้อยืดค่ะที่แบบว่าใส่สบายมาก แต่ว่าวันนี้ถ้าปล่อยธรรมดาก็จะธรรมดาไปก็เลยผูกเอวนิดหน่อย
นี่โชว์เอวเนาะ
เออโชว์เอวนิดนึง
โชว์เอวนิดหน่อยค่ะโชว์เอวนิดหน่อยค่ะ
อืม ใช่ของหนูเป็นเป็น
วันนี้เป็นไงลูก
อ่า
hoodie สีสีคือน่ารักมากสีคือ personal color ปะ
ใช่ personal color ของวันนี้มากใช่
ของพี่มี่ แต่ว่าสวยมากสีพาสเทล
ค่ะ
แล้วก็เป็นกระโปรงนะคะ ใส่สบายมาก
เออ
ทุกชิ้นในร่างกายคือวันนี้คือใส่สบายมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออลูกเดินด้านไหนเดินด้านไหนเดินด้านไหน
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะอ่ะฝากหน่อยค่ะใครสนใจอยากได้รองเท้าเสื้อผ้าได้เลย
อ่า ต้องมองกล้องไหนไหมคะ หรือว่าพูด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 
ลุกตัวเลยลูก
ทั่วทั่วเลยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ เสื้อผ้าแบบ streetwear แล้วก็แบบยังมีความสปอร์ตด้วยนะคะ แนะนำเลยค่ะที่ Skechers นะคะช็อปใหม่ที่เมกะบางนาเปิดช็อปใหญ่มากๆใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใครอยู่แถวนี้ก็มาเดินช็อปได้เลย
ที่ชั้นสองนะคะทุกคน
อ่ะเป็นไงบ้างคะบอกว่าตื่นเต้นมากกับการสัมภาษณ์สื่อครั้งแรก
ใช่ตื่นเต้นมากเลยอะหนูทำตัวไม่ถูกอ่ะ
<laughs> ใช่ ตื่นเต้น
ยังไงลูก
<laughs>
<laughs> มันยังไงมันยังไง
มายังไงคะมายังไง
ไม่รู้มันก็เพิ่งเคย ออกสื่อครั้งแรกสองคนครั้งแรกไงปกติจะมีพี่ๆมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อืมอ่ะเป็นไง เป็นไงบ้างคะเตรียมความพร้อมยังไงบ้างกับการสัมภาษณ์สื่อครั้งแรก
จริงเหรอ
เออ <laughs> หนูก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าปกติจะมีพี่ๆคอยอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ ฝากตัวอีกครั้งค่ะ
ฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากตัวนะคะว่าเออถ้าเราสามผิดพลาดยังไง
ก็ขออภัยมา
ก็ขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่ะถึงความฮอตคู่เราเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ขออะไรนะคะ
ซีรีส์จบแต่เราไม่จบ
อ่า
อ่า ซีรีส์จบก็
เราไม่จบอยู่แล้ว
เราไม่จบค่ะ เพราะว่าเรามีคอนเสิร์ตต่อค่ะ
ถูก
ใช่
เรามีแฟนมีตด้วยนี่ที่เราจะมาถึงนะคะที่ไทเป
ใช่ ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็มี fan meet ที่ไทเปค่ะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะมี fan meet ที่ประเทศอื่นๆประกาศออกมาเรื่อยๆค่ะใช่
เอออ่ะจริงรู้สึกไงบ้างคะ
ใช่
ฮอตไกลรู้สึกไงบ้างฮอตไกล
ฮอตคืออะไรเอ่ย
ดีใจมากค่ะ แบบจะได้ไปเจอแฟน
อ๋อฮอตไกล
จะได้ไปเจอแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศด้วยดี
ใช่ใช่ดีใจมากๆ แล้วก็ยังมี
คอนเสิร์ตของพวกเรา
บัตร Blossom Fan Fest นะคะ ในเดือนมิถุนายน
ใช่ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นคอนเสิร์ตแบบ
ใช่
หญิงรวมค่ะของตึกจิมเอ็มนะคะใช
เป็นคู่หญิงหญิงคู่ จีแอลรวมก็
อ่า
่
ฝากด้วยนะคะ
ใช่มีน้ำตาลฟิล์มมิวเลิฟเอมี่บอนนี่นะคะวิวมิมแล้วก็จูมิวนิกบัตรน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าคะ
บัตรยังเหลืออยู่ปะคะ
ไม่แน่ใจบัตรน่าจะหมดแล้วค่ะ
ไม่รู้แต่ถ้ายังเหลือก็กดได้เลยค่ะ
ค่ะ ถ้ายังเหลือก็มาดูพวกเรากันได้นะคะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนเตรียมความพร้อมอยู่ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะอย่างกับแฟนมีตต่างประเทศเป็นไงบ้างคะเตรียมตัวยังไงบ้าง
โอ้ย
ก็ต้องมีแบบอยู่แล้ว
ร้องเพลงร้องเพลงค่ะ ก็มีร้องเพลงแล้วก็เตรียมโชว์
เออ
เดี๋ยวก็จะมีซ้อมโชว์แฟนมีตด้วยค่ะสองคน
อืม ต้องฝึกภาษาอะไรอย่างเงี้ยขนาดไหน
เฮ้ย
ก็ต้องฝึกหรือเปล่า
ก็ตอนนี้พูดภาษาจีนได้ปะคะ
อ๋อที่นี่เป็นคนจีนหรือเปล่าสอนหน่อย
<laughs> วันนี้เขาพูดภาษาจีนได้นะคะเนี่ย
อ่ะทักทายเลยค่ะ
อ่ะ
นี่หาต้าเจียหาวอ่ะเจียบอนนี่
มีฮาน่ะ เห็นไหมล่ะนะ
อ่าอะไรต่ออะไรต่อ
你好大家好我是เอมี่
อ่าใช
อ่า
<laughs>
่
ก็แอบเตรียมไปเล็กๆน้อยๆค่ะ เดี๋ยวไปเจอแฟน
ไปพูดคุยกับแฟนๆใช่
เออ จริงรู้สึกไงที่แบบว่าฮอตไกลขนาดนี้
ถูกคาดไม่ถึง
ๆไม่ไม่ถึงค่ะ
ตอนแรกก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้คิดว่าจะแบบว่าได้มีแฟนมีตต่างประเทศเนาะแบบว่า
ใช่
ดีใจอ่ะ
ตอนแรกที่บอกแม่ว่าบัตรหมดภายในไม่กี่นาทีที่ไทเป แม่บอกว่าเขามีกี่ที่นั่ง ห้าสิบหรอหรือว่า
เออห้าสิบหรอ
แต่จริงๆก็ไม่รู้ว่ามีกี่ที่นั่งค่ะ แต่ว่าก็ดีใจที่บัตรหมด
อ่ะรู้สึกไงครับแม่สบประมาทเราครับ
<laughs> คุณแม่คะบัตรหมดในสองนาทีนะคะ
นี
เอ่อ
อ่ะคืออวดแม่ผ่านสื่อ
ใช่ใช่
คือขิงแม่ผ่านสื่อ
อ่ะเราลาเป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ใช่
คือโหดีใจอันดับแรกคือดีใจเลยไม่คิดว่าบัตรจะหมดด้วยซ้ำตอนแรกใช่พอพอรู้ว่าบัตรหมดก็คือแบบ
ค่ะใช่ กรี๊ดกรี๊ด
กรี๊ด
อืม
ก็คือประเทศอื่น
เลย
book ได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ busy ละ <laughs>
เดี๋ยวจะ
เออ
เดี๋ยวจะ busy ละ
busy ละ
เออเห็นบอกว่าเห็นว่าติด่ต่อมาเยอะมากเหมือนกัน
ใช จริงไหมคะอันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่ทราบ
อันนี้ก็ไม่รู้แต่ก็มีลงคิวไว้หลังจากนี้ก็ตลอดหลาย ๆ เดือนอยู่ค่ะ
ก็รอประกาศการ
ใช่ใช่รอประกาศดูค่ะเดี๋ยวจะอีกมีอีก
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
หลายประเทศเลยค่ะ
พูดเยอะเดี๋ยวพี่มี่จะ spoil
พูดได้พูดได้
โซนไหนเอเชีย
โซนโซนไหนก็เอเชียมีแน่นอนค่ะเอเชียมีแน่นอน
ใช่ใช่ แต่ว่า
หรือเป็นเพราะว่าเราพวกเราคิวฮอตเลยไม่มีคิวให้เขา
อ๋อไม่จริงค่ะยังว่างนะคะ
ยังว่างนะคะไปได้ทุกประเทศทั่วโลก่ค่ะ
ค่ะ ใช ใช่ค่ะใช่
ที่เรามา
ติดต่อมาก่อน
ติดต่อมาได้เลยค่ะ
ก่อนได้เลย
เอออ่ะถึงเราบ้างล่าสุดกับวิน
อ่า
ค่ะ
สนั่นโซเชียลเลย
อ๋อ
อ๋อ Break Up Service ใช่ไหมคะ ก็ Break Up Service ก็ไปมีไปจอยมา อี พี หนึ่งค่ะ อี พี สี่ค่ะ เป็น
อืม
ตอนของใบไม้ใบหม่อน
อืม
ค่ะ
เป็นไงบ้างกับช็อตช็อตจุ๊บกันสนั่นโซเชียล
ช็อตจุก
หนูยังดูเลยค่ะ
เออเขาแซวทั้งวันเลยอ่ะ
หนูยัง
อะยังไงใส่ยังไงบ้าง
อืมมันมันเอ้ยมันเคมีมันถึงนะ
อ่าหนัก
พูดไปอืม
หนัก
หนูดูอยู่ยังเขินเลยใช่คนดูก็น่าจะแบบจิกหมอน
อืม อ่า
คือรู้ว่าเคมีเขาได้เหรอ
ก็ได้แล้วก็แบบว่าความแบบงุ้งยิงของ character อ่ะมันแบบไม่ค่อยเห็นเขามุมนั้นใช่ความ
อืมอ่
เออ
เป็น
า
สาวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราเราแซวยังไงบ้างแซวเอมี่ยังไงบ้าง
ค่ะ เขาก็บอกว่าอะไร
สั่งข้าวไงสั่งข้าว
อะไร
ก็อ๋อมันมีซีนที่ที่มี่อ่ะสั่งสั่งผัดไทยปะ
อืมอืม
ใช่แล้วแบบอุ๊ยเล่นเหมือนตัวเองมากอันนี้
ใช่
ขอกุ้งแห้งเอากุ้งสดใส่ถั่วไม่ใส่ถั่วนั่นน่ะ
ค่ะ อืมดูจริงนะ
ดูจริงใช
ดูจริงดูจริง่
แบบ
ใช่
อ่ะ
น่ารักมาก
อ่ะแล้วมี่นะคะเป็นไงบ้าง
ก็ <laughs> เป็นไงเรื่องไหนนะคะ
เราเรารู้สึกยังไงได้เพราะว่ามันสนั่นโซเชียลขนาดนี้
แล้ว love scene รู้สึกยังไงบ้าง
สนั่นโซเชียลเลยเหรอคะ
คือ mass เลย
คือ
อ่า
ใช่
mass เลย
mass เลย
ก็ขอบคุณนะคะ ที่ชื่นชอบตอนนั้น เพราะว่าตั้งแต่อ่านบทของตอนนั้นก็คือชอบมาก น่ารักมาก ชอบซีนที่แบบเป่ายิงฉุบกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อใช่
อืม
มันแบบตอนอ่านก็รู้สึกว่าอุ้ยมันเป็นแบบ puppy love ยิ้มยิ้มดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ชอบมากๆเลยค่ะ
อ่ะกับช็อต love scene หลายคนฮือฮา
ค่ะ
คนหนึ่งอ่ะ
คือ love scene ต้องบอกก่อนว่ามันแค่จุบนิดเดียว แต่ว่าคือก่อนหน้าที่จะไปเล่นน่ะ ก็พูดกันอยู่ว่า เอ้ย เราจะขำกันไหม
อ่า
แบบ คือแค่คิดว่าจะต้องจุบกันมันก็ขำกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเป็นเพื่อนอยู่แล้ว
แต่ว่าพอไปเล่นจริงก็คือซีเรียสเลยจริงจังเป็นแบบซีนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าถึงตัวละคร
เออ
เข้าถึงตัวละครแล้วก็เวลาถ่ายน้อยด้วยก็ต้องรีบหน่อย
อ๋อ
มันก็แปลว่าใช้เวลาไม่นาน
take ใช่ใช้เวลาไม่นาน take เดียวก็ต้องเอาให้ผ่านอะไรอย่างเงี้ย
อืมมีความเขินพี่วินไหมคะ
คือมันไม่เขินนะแบบหนูสองคนหนูว่าไม่ได้เขินกันขนาดนั้น จะเป็นแบบกลัวหลุดขำกันมากกว่าอะไรเงี้ยแบบไม่เขิน
เพราะเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเนาะ
เออ
ค่ะมันไม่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 เขินไหมหรอตอนนั้นจริงจังอ่ะตอนนั้นรู้สึกว่าทำงานจริงจังแบบรีบถ่ายต้องทำให้เสร็จอะไรเงี้ยค่ะ
เออได้คุยกันยังไงบ้าง
คือคุยกันตอนแรกคือคุยว่าจะขำไหมแค่นั้น
อืม
แต่ก็เออสรุปพอไปถ่ายจริงก็จริงจังกันทั้งคู่
อ่ะรู้สึกไงกระแสแรงมากฉากนี้
เออ
แรงเลยเหรอคะอันนี้หนูก็ยังไม่แน่ใจแรง
แชร์กันให้แซ่บเลยนะ
ใช่ขึ้นทุกแพลตฟอร์ม
หนูแชร์กันให้แฟนเลยเหรอคะ โอ้โห ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ชอบค่ะ รู้สึกว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตั้งแต่เห็นพล็อตก็คืออยากเล่นอยู่แล้วค่ะใช่ก็
อืมเป็นไงเรา
ขอบคุณแฟนๆที่
เห็นฉากนั้นเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยเรายังเรายังแบบฟินเลยนะ
อ่ะ
มันน่ารักนะมันแบบว่ามันเป็นฉากจูบที่แบบมันมีความหมายหลายอย่าง
อ่าใช่ใช่
เอออะไร
แล้วเคมีเขาก็ดีด้วย
หลายเออหลายคนก็แซวแบนบอนนี่ว่าห่วงไหมคะ
แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ
ห่วงไหมคะวันนี้
ก็แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ
เออ
วันนี้บอกว่า อันนี้เบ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 
อันนี้เบเบแต่ถ้ามากกว่านี้นะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
เก็บไว้เรื่องเก็บไว้เรื่องถัดไป
ไอจริง เออเอมมี่มีมาขอไหมคะ
เกี่ยวเลย
ไม่มีนะคะไม่บอกอะไรเลยเซอร์ไพรส์พร้อมทุกคนเลยเห็นซีนนั้น
ไม่ไม่คือคือบอกก่อนว่าซีรีส์เรื่องนั้นรับไว้นานแล้วค่ะรับไว้นานมากๆแล้วใช่
อ่า
แต่ดีนะคะแต่แบบว่าผลงานออกมาดีน่าชื่นชม
ใช่ค่ะก็ชอบชอบเป็นตอนที่ดูแล้วรู้สึกว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ
ใช่ พี่วินก็เล่นดี
ใช่ใช่
อืมโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ